เห็นไหมเข้าละ <sighs> เลี้ยงหลาน เห็นไหม สวัสดีครับ ตามติดชีวิตเราในวันนี้นะครับโอ้ยมะม่วง อยู่กับหลานสาวตัวน้อย น้องปันปันน้องปันปันนี่ต้องใส่อย่างนี้ไม่งั้นอุ้มทั้งวัน อุ้มทั้งวันไม่ไหว <laughs> อุ้มทั้งวันละโอ้โหมะม่วง นี่ไงลูกเห็นไหม ปันปันมะม่วงเต็มเลยลูกปันปัน มะม่วงลูกมะม่วงอ่ะพาเขาเดินเที่ยวนะครับเดินดูไก่ เดินดูไก่ เดินดูโน่นนี่นั่นไปทั่วเลย <laughs> เดินไปเรื่อยตอนนี้นะครับเดี๋ยวเห็นไหมเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวดึงยาวๆก่อนดึงยาวๆก่อน คือ นี่ไงเห็นไหมปันปัน ไม่ได้เอาสายไมค์มาไม่รู้เสียงน่าจะได้อยู่นะน่าจะได้อยู่ปันปันเนาะ เขาไม่ยอมมองกล้องเลยเห็นไหมคุณผู้ชมไม่ยอมมองกล้องเลยเห็นไหมเนี่ยก็วันนี้วันพุธวันหยุดนะครับก็ สบายๆดูหนังยังไม่จบสักเรื่องเลย <laughs> ต้องดูหลานใช่ไหมเนี่ยดูหลานดูหน้าหลานดูหน้าหลานนี่หน้าหลานมันไม่ยิ้มเลยเวลาถ่ายวิดีโอจะไม่ค่อยยิ้มนะฮะประมาณนี้จริงๆโอ้ไม่ค่อยยิ้มเลยเวลาถ่ายวิดีโอหนูเป็นไรเนาะให้ลุงพาเดินนะเห็นไหมเนี่ยลุงพาเดินจนหนูไม่เคยยิ้มใส่วิดีโอลุงเลยเนี่ย เป็นไรหรอ ปันเป็นไรครับ ใจเอ๋ ใจเอ๋เห็นตัวเองในกล้องไหมเห็นตัวเองในกล้องไหมไหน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 เห็นไหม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 เห็นตัวเองในกล้องยังมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย <laughs> หนีตลอดหนีตลอดตะติงติงตะติงติงนี่ตลอดเลยชอบชอบชอบเวลา ให้ลุงอุ้มเดินเล่นนะช่วงบรรยากาศดีๆแบบนี้นะฮะนี่บรรยากาศดีๆมากบรรยากาศแบบโอ้โหบ้านนอกบ้านนอกผมบรรยากาศดีมากเลย นะอุ้มหลานเดินเล่น <laughs> ก็อ่านหนังสือวันนี้หยุดก็อ่านหนังสือได้ประมาณสัก50กว่าหน้าเจ้าตัวเล็กก็กวนอยู่นั่นแหละ ดูหนังก็ยังไม่จบเลยวันนี้อาจจะดู007สักหน่อยภาคล่าสุดดูยังไม่จบเอาหาวอีกแล้วหาวอีกแล้ว <laughs> อาจจะดู โนอะไรนะ No Way Home สไปเดอร์แมนภาคล่าสุดก็ยังไม่ได้เริ่มเลยตั้งใจวันนี้จะดูแค่2เรื่องนะฮะ007ภาคล่าสุดกับสไปเดอร์แมนภาคล่าสุด ตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้ว4 โมงกว่าแล้วน้องปันปัน4 โมงกว่าแล้วลุงยังไม่ได้ดูอะไรเลยเพราะหนูเป็นเหตุใช่ไหมเนี่ยใช่ก็เวลาจะอยู่กับเขาเขาจะขอเวลาลุงเยอะหน่อย อยู่พานอนพากินนมอย่างเงี้ยนี่แล้วก็พาเดินเล่นปากเป็นไรลูก เป็นไรครับเป็นไรครับ พาเดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับก็นี่ตอนนี้อยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้านที่ถมสาเอาไว้ใครที่เคยชมตามติดชีวิตเราใน EP ก่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าอย่างประมาณนี้จริงๆนะก็เดินเล่นอยู่เงี้ยแหละฮะนะอยู่งี้เดินเล่นไปเดินเล่นมานะความสุขความสุขไม่รู้เสียงเข้าหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเพราะว่าผมเสียบไปนั้นไว้ เสียบตัวเวลาเรากด ไม้ เซลฟี่ ปุ๊บมันก็จะหยุดอะไรอย่างงี้นะครับก็เสียงน่าจะเข้าได้อยู่เพราะมีไมค์ก็ไม่ได้เกี่ยวกันเนาะ <laughs> น่าจะได้น่าจะได้โอเคเดี๋ยวลองดูก่อนนะแป๊บหนึ่งปันปันมองกล้องหน่อย1 2 3